นี้วันที่3กรกฎาคม2568เป็นวันที่64ข้าพเจ้าในบรนทดจอมสวรรค์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรทวดผลิตในมนต์ต่างๆถวายเป็นทุตทบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอขัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่ 1. บทสวดบูชาพระัตนตร อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิสวากาโตภะคะะวตาธรรมโอธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสะกะสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระพริพินาศอระหังสัมมาสัมพุทโธสุิีรังปรินิพุทโธคู่เนหิธรมโนธานิปรามิหิจธิสาติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังขังสรานังคดโอบุเชมิรัตนะตยังธรรมังจรามสโสทีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา ສົມມန္ຕະຣາຈະກວາເຣສຸອະທະຣາຄະຈັນດຸເດວະຕາສະທມັງມຸເນຣາຊະສາສຸນັນໂດສະຄະໂມຄະຮັງສະເຄຂະເມຈະໂຣເປກິຣີສີຂະລດຈັນລວມາ อิเบระเทจะคะเมตตรวนาคะเนเคหวัตุมิเคเตบุมาจยันดูเทวชลาธรวิสเมียคะคันธพนาคะติทันตาสันติเกยังุนิวรวจนะนัตถวเมสุนันโดธรรมสวนาค์โลยัมหัทันตาธรรมสวนาค์โลยัมหัทันตาธรรมสวนาค์โลยัมหัทันตา บทที่สี่บทสวดปุพหาคณมการนะโมตาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัาสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัท 5, ทสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนีร์ปะทะพุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจามิสังฆังสรณังกัจจามิ ธูติอัมปีพุทธังสราณังคจามิธูติอัมปีธรรมังสราณังคจามิธูติอัมปีสังฆังสราณังคจามิดัดิอัมปีพุทธังสราณังคจามิดัดิอัมปีธรรมังสราณังคจามิดัดิอัมปีสังฆังสราณังคจามิบทที่หกบทสวดสัจจะเกริยาคถา นาทิเมสรานังยังพุดโธเมสรานังรังเอเตนะสัเจวะเจนะโสติเมหุดสัพพธานาทิเมสรานังยังธทมโมเมสรานังรังเอเตนะสัเจวะเจนะโสติเมหุดสัพพธานาทิเมสรานังยังสังโฆเมสรานังรังเอเตนะสัเจวะเจนะโสติเมหุดสัพพธา บทที่เจ็ดบทสวดเตระตนพนามคาถาพุทธังนาเมรัตนผูธาสเรราเจตังนามังนาเมรัตนผูธรวิสุทธิสรางสังหังนาเมรัตนผูธาสุสีละทิเิเอตังนาเมเตระตนังรัตนะตยาวังสัมมาสมโมสริตาวัตถุวิเศษสัพพตังอัญโยนยานยุตตะกุนโยกวาสสวะวัตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยธาติทานเดเอกวินาติทเรสมาสัมพเวนะโลเกกธาจิจัจิเรนจัพวะตุหูตังคามเพรยานวิสยังอธิโทสัสทังวินยูหิปันทิตาชนะหิวิชัญญารูปังโลกามหิกิจิกทานจุปัลภณียัง เกสันจิสุทุวิธิดังคุณากายตาญาณเมหิเยวชนตาญาสุวิสุตัมเปสสะมปปัสสตังมนาสิสุสะปัสสะทัธานังปุญญาธิกานามะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขะปมุจนะโมขะสารนังขตานังปุจจาระเหสุปะระมังอภิปุชจนะยัง นิพพานาสสิกริอายุปนิสยทาทังสัมมากิเลสม,มาลาสโสธนะสิทธิอาจาสาธุหิอทาโกสเลหุปะสสววานียังปาเนหิจะปิสารน,าานังคณะขามณียเมวะตาสมาหิตังติรัตนังสารนังขธรรมหารัตินิวังขนะเนนะ <c oughs> รัตินิวังขณะเนสุนามาสะมานาปูเชมัจจาปิสสะสตังสุพสันนจิตตาตัฏานุปาริจาริยาสัทารตาจารุญเยนะตทาสุกเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสะจาัสธาปิสุติโหตุโยเจธาธรรมวินิยมิปมานพูโต โลกุตระพิสมัยโยนิยโตสุโภชังตาโสปนิสยาจายายาอายัมปิโหโตวัทโหเตเยปะริจิโตสุปัสารการอบทที่แปดนามกรรสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมะลาปะกัตโสาวังวพุทโธสุกตดวิโมตโตมาราสะปสสาวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังชนะทั้งในยัง พุทธังวรันตังสีรสานัมมามีโลกัสสานาทันจจวินนยกัรจาตันเตชะสัตถเชยสิธิโหตุสะพันธริยัจวินาสเมนโตธรรมโมทัเจโยเวตัสสะสะทุทัสเซสิโลกัสสวิสุทิมาคังนิยานิโกธรรมาราสาทาริสัตวะโหสันติโกสคารสุจินโนธรรมังวรันตังสีรสานัมมามีโมหะปะทาลังอวสันตราหังตันเตชะสัตถเชยสิธิโหตุสะพันธริยัจวินาสเมนโต สัทธรมเสนะสุขานุโคโยโลกสัสสะปภูปากิเลสเชตาสันโดสยังสันทีนิโยชโกจัสวาคาตาธรรมังวิธังรโรติสังห่างรันตังสีราสนะมามีพุทธานุพุทธังสัมสีราทิทิงทันเตจะสาเทเจยสิธิโหตุสัพันธริยาจาวินาสเมนตุบทิก้าวบทสวดนโมกระอัฏฐกะคาถา นะโมอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิเฮสีโนนะโมอุตมธรรมะสัสสวาคาตเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆาสัปิวิสุทธาสีลาธิฏฐิโนนะโมมัตตยารัตสารตนาตยัสสะสะทุกังนะโมมักาติยัสสะทัสสะวัฏถุตยัสสะปินะโมกัระปะผาเวนะวิกัจจันตุปัพฏฐานะโมกัระสัตถิเจนะวิธิมิโฮมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสตดเอวเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวะสะเกสุวิหารตีขปิลวัตสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนาสติงปัจจมัเติภิกขุสติสัพเพหรหันติระสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุติภะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังหันจา อาตโคจัดดุนังสูธาวาสก้าอิกานังเถวาณังเอตานาโหเสียังโคภักวาสเกสุวิหารติขเป็นวัตโสมิงมาวันเอมหาตาภิกุสังเฆนะสัตถิปัญญมติหิภิกุสัตถิหิสัเบหิอรหันติหิทัสหิจโลกขธาตุหิเถวาตาเยภูเยนาสันนิปติตาโหติภักวันตังทัสนายาภิกุสังหันจาญานุนาไมยัมปิเยนาภักวาเตโนภิสังกะมิยะมาภิกสงมิตธกะวาภะกวะโตสันติเกภะเจกาคาธาภัสยยมาติ อาตโคต้าเทวตาสซยราปีนามาภวราปุริโสสมินจิตังวาภหังปัสริยปัสริตังวาภาหังสมินชัยยะเอวามวาสุธาบเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคบโุปุระโตปุระหังโสอาตโคต้าเทวตาภควันตังอภิวาเทตว่เอกมันตังทังสุเอกมันตังติตาโคเอกเทวตาภคบโุสันติเกีมังกระทังอภาสีมหิสมัยโยปนาสมิงาเอวามีาสมกตากตัมหิมังธัมมสมัยังทักิดาเยวะอปรชิตาสังหันเด อาระโคอภรณเทวตาราภกัตโตสันติเกมังคทังอภาสิตตตระภิคโวสมาทังโสจิตตังอัตโนโอชกัยมะกังโสสารทิวเนตานิฆะเทวายนญาเนรคันติปันธิตาติอาระโคอภรณเทวตาราภกัตโตสันติเกมังคทังอภาสสิเจตวะกิลังเจตตวะผลิขังอินทากิลังโอหะจามิเมชาเตจารันติสุธาวิมลราชโคมาตาสุรันตาสุสุนัคาเท อาตะโกอภรณเอาทิตาภะกโตสันติเกเมฆะทังอาภาสีเยเกจีพุทธังสาสนงคตาเซนาเตคมิสันติอภัยภูมิงวะหายะมโนสังเถหังเทวะกายังปริปุเรสันติเตอาตะโกภะคะวะภิกูปอามันเตสีเยปุเยนาภิกขเวทัสสุโลกะธาตุโสเทวตาสันนิปติตาหุนติปตถาคตังทัสสนายภิกขุสังหันจะเยปิเตภิกขเวเฮสุงอดิตธมัมธนังรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตัปรหมเยวะเทวตาสันิปริตาให้สรงสยราภิไมฮังเอตระหิเยภิเตภิเขเวภวิสันตีนาคตมัทนาหันโตสมะสมุทาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรหมเยาวะเทวตาสันิปริตาภวิสันตีสยราภิไมฮังเอตระหิอาจิกิสัมิภิเขเวเทวกายนังนามานิกิตายสัมิภิเขเวเทวกายนังนามานิ เทศิษฐสามีพิกาเวเทวะกยานังนามาณิตังสุนาทาสาทุกัมันตะมนาศิการุธาภปศิษสามีเตเอวัมพันเตติโคเตปิโกภะคะวะโตปัจจัตสสุงภะคะวะเอตารโวจัสีโลกามโนกัสามาถาภูมานาธาสีไาเยศีไดเกริกะพรางมิหิตาสมาหิตาปิดโทสีหะวัสลินาโลมะหังสาภิสัมพุนโน โอทัตตมนาสาสุทาวิปสันนามนาวิลาภิโยปัญจสเดยตวาวเนกโกลวัตถเวตโตมันณีสัทาสวะเกสสเนารเตเทวกยาภิกขตาเตวิชาณธาภิกขโอเตจารตปมมะกรุงสุดวะพุทธสัสสเนังเตสัมปตระหูยานังอัมโนสานาทสนังอะเปเกสตัตมาตาคุงสหสังอาตัสาสริงสตังเอเกสหสนังอัมโนสานาทสุงอะเปเกนันตมาตาคุงทิสัสสป้าพุทธาหุง ดันจะสภพังอภิญญายาววะกิตวะนะจะคุมาตโตมันดีสัทธาสาวกเกศเสนระเตเทวกะยาภิกันธาเตวิชานาธาพิกขโอเยโอหังกิตเยสามีเกเรหิอนุปปะโสชะ สัตตาสหัสายาค้าภูมิากลวัตถวาไที่มันโตชติมันโตวนนาอันโตยัสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติวนังชาสหัสายมัจวตยาค้านัณตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวนนาอันโตยัสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติวนังสัตตาคีรติสหัสายยาค้านัณตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวนนาอันโตยัสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขูนังสมิติวนัง อิเจเตโสราสสะสาสัยาคานันนาะวันนิโนยที่มันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทัมะนาภิกขมุงภิกขุนางสุมพิงภินังเวสามิตาปัญจสัตายาคานันนาะวันนิโนยที่มันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทัมะนาภิกขมุงภิกขุนางสุมพิงภินังกุมิโรราชกีโกวิปุลสานิเวสนงภิกขนังสัตาสะหาสังยาคานังปยิโรปัสสิกุมิโรจารชกีโกโสภคสัมพิทิงภินัง ปุริบัญชริสังราชตาราโทภัสสาสติคณะพนังิปติมหาราชายสาสิโซปุตปีตสาภาโอ,อินนันมะม,ม,มหผลัยท่ปโตจุริมโตว,วนาอโตยาสาสิโนโมธรรม,มนาภิกขมงวิโคณังสวิติมนัง ทักินันเจะิย์สร้างราชวิรชนโหดประสาสถติกรมฐานนางธิปติมหาราชยศสิโสปุหดเปิตาสาฟาโหยินหนานามามหาภัยที่มันโตเจริญมันโตวนนันันโตยศสิโนมโหทมนาภิกขมงภิกขณังสุเวทีมนังปัจชิมันจะิย์สร้างราชวีรปกโภตปสาสถตินาคขานางธิปติมหาราชยศสิโส ปุตตะปีตัสสะพะโวิณะนะมามหาพลายที่มันโดเจดียมันโดวนะมันโตยัสสีโนโมทัมนาภิกขมงหิโคนังสมิติหิโังอุตระัญญาทิสังราชาเกวโรตัสสะสาติยัขะนาธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตะปีตัสสะพะโวิณะนะมามหาพลายที่มันโดเจดียมันโดวนะมันโตยัสสีโนโมทัมนาภิกขมงหิโคนังสมิติหิโัง ปุริมาทิสังเถาราโทระกีเนระวิโรนะโกปชิเมระวิโรปะโกควิโรตรังนิสังยัตารโตเตมหาราชาสมันตาเจดโรติสาเถารามนะทั้งสุวันเอกประวัตถทเวเตสังมายิโมนัสสะคูวันจชนิกัสธามายาคุเทนทเวเตนทวิภูจาวิภูโตสหจันทรโนกามาเสทุจากินุคันโทนิคันโทจาปานาโทปมัญโยจาเทวะเทวาสุโตจามาตลิจิตาเสโนจันทโพนโรราชาชโนสัพโอ อาโคปัญจสิขโฉเจวัตรมภารสุริยวัชชะยติเจนเยจาราจานโอคันพาสาราชุเพ โมรัมนาภิกขมงภิกขนางสมิติวนังอะทาโคนาปัสสนาคาเวสลาสหัตจักขะกมลัสตระอะโคปยาคาสหายาติเพยามุนัฐตาราฐจักอโคนาคาเยสสีโนเอราวันโนมหานาโคสุะคัสมิติวนังเยนาคาราเชสหาสารันติทิพาะทิชฌาปคีวิสุทธะจักขูเอหาเยสเดวานามัชปาตจิตระสุปนัยติเตสนมังอภพยัญดาทานาคาราชานมัสีสุปนัโตเกมามกาสีพุทโธสนาหิวัจหิพหายันตานาคาสุปนั สนานามกังสุพุทธังชีตาวจิราเทนะสมุทังอสุราสิตาพัตโรวัสวัสเซติที่มันโตยศส,สีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสซาเวปจิติสุจิติจัปภาราโทนมุจิสาหาสัสตันจัพลิปุตตานังสะเพโรจนมะมกาสันนะหิตะวังพลิงเสนนงราหูพ,ทพัทโมกะากมงสัมโยธานิพัทันเตภิกขหนนางสมิติมนัง อาโปจารเทวะปทวิจารเทโชวโยตถาคมุงวารุณาวรุณาเทวะโสโมจายัสสาสาเมตากุโรนากิกาอาโคเทวะยัสสีโนทเสดธัสธากกายาสาวเพศนาตวันนิโนยที่มันโตชดีมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงอนัง เวนหูจาเทวะสหลิจารสมาจารถเวยมาจาัสุภนิสสาเทวะจารมาโกปรกิตาสุริยสุปนิสสาเทวะสุริยมโคปรกิตานาคตานิปรกิดเะวาโคมันธวาลาหากาวาสุนัวปโสเสโทสศโกะคาปรินทธาโทราเซเททัสระกกยาสเพนนาตะวันนีโนยที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสีโนโมทัมนาภิกขังภิกขโนนางสเปติวมนังอาธาคุสาภูเทวะฉลามกิสิการิวะอริทกาจะโอโรชาจะอุมาปภานิภาสีโนวารุนะสาธรรมะจารจุด เจเนสกาสลยรุจีราอากุอากุวัสวันเนสีโนทัศเดรัสรากายาสัมหินาตะวันนิโนทิมันโตชดิมันโตวันนาวันโตยสสีโนโมถามนาภิกขมงภิกขุนังสมิธิมานัง สมณะมหสัมมนามโนสัมโนสุตธรรมากิดถ้าปทุสิกาอาโคอาโุมโนปทุสิกาอาธาคุหราโยเทวาเยเจโลหิตาวาสิโนภรคามหาภรคาอาคุเทวายสสีโนทัศเตทัศรากายาสาเพศนาตวาวนิโนยทิมันโตเจติมันโตวนาอันโตยสสีโนโมรัมนาภิกขมงภิกขอนังสมิติงินัง โสกขะกัลปมห์อรุณะอาโคเวคานาสะสะห์อรัตาไคห์ปามุขะอาโคเทวาวิจักขนาสารมาตาหารักขชามิสก้าเจยะสสีโนธนยังอาคาปัจชนโยทิสาพิวสติทัสเดทัสทากยาสภะนาตวานิโนที่มันโตชุติมันโตวันะมันโตเยสสีโนโมรรมนาภิกขมงภิกโณนางสังเทิงมนังเคมีอุตสิตายมากะทกาเจยะสสีโนสัมพิตกาลมาเสถาชตินามาจะอาสวะนิมาราติโนอาโคอาธาโคปรานิเมตา ทัศเสดชทศลักายาสเวนานาตวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวันนาบันโตยสสีโนโมรามนาภิกขมงภิกขูนังสมิธิมณังสัทเทเทวันิกายาสเวนานาตวันนิโนนามันวเยนาอาคันชุงเยจันเยสาริสาสหะปุถะชติมาขีหลังโอคตินามมาณสวังทัเคโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพระมาประมัตโตจารุปุถัยทิมาโตสหะสันนังเกิด สั่นนางกุมารติโสจะโสปะกาศสมิติงวนางสหัสภรรมโลกนังมหาพรหมปิติตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทศเสถาอิสระอกุปเจเกวสวดติโนเตสันจำมชโตอาคาหาเรโตปริวาริโตเดจาเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมาเกมาราเซนาภิกามิ ปัสสกันหาสัมันธิยังเอทักันหาท่าพันท่าทรกินาพนวัตถุสัมมันตปริวาริธรรมโอมุจิตะโกจินังอิติทัตถามหาเซโนกันหาเซนอาเบศีปนิณาตละมหัจจะสรังการวานาเพระวังยาท้าบุศโกเมรุกันหายันโตสวิชโกตัดาโสปจิราวฏิสังขุโวสยังวะเสตัญจะสภาณปิญญาเยาวะกิตวานาจักขุมาตัโตมันติยสัทธาสวาเกสสเนระเตมาราเซนะภิกันตเตวิชนาธาภิกขโว เดจตตมากัลุงสุตวะพุทธศาสนานังเ <c oughs> ตจตปมากัลุงสุตวะพุทธศาสนานังวิตรากิหิปากามุงในสังโรมปีอินชงยงสัเหววิชิตสังขมาพยาติตาย,ยสสินโมรันติสาปุตากกาเตหิสมกะเตชะเนสุตติบทที่11บทสวดมังคลสุตัง เสวนาจภาลานังปณิตานนจะเสวนาปูชาเจปูชนียนังเอตมังกโลตมังปะิโรภะเรสวะโสเจปุเปเจกรปุญญาตาตาปสัมมาปณิธิจาเอตมังกโลตมังอาหุสัจจัเจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาเจเยวะใจเอตมังกโลตมังมาตาปิโตภานังพุทธาราสังโฆอนาคุเลกามัตตาเอตมังกโลตมัง Hanan cara mencari aja ya dasangkahu anda sangka hona wacani kamani eda mangkel muda mangara di papa maca panaja sanya mo apa maro aja rame so eda karo wacani wato jasan duti jaga jota kali na jaso sanang na cha eda mangkel ตถาภูชาพระมิจาริยัญจาริยสัจนาราสารนิพพานสัจสิคริยเจริมังคลวัตมังคุรสโนกัลหามิจตังยสนาคัมปติอาศุกังวิจังคิมังเอรตมังคลวัตมังเอตาริสานิขดวานาสัพพทธามะปราชิตาสัพัทธโสทิงขจันติตันติสังมังคลวัตมันทีบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตร ยังกินจีบีตั้งอิทาวะหัร่งวาสเกสุอายรัตนังปณิตังนโนสมะนติทัทขะตีนธรรมปิพุทธรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะโสอธิหุโตใคยังเวรคังอมตตังปณิตังยาสก้สกเยมุนิสมาหิตโตนาเตนะธรรมมนะสมาธิกินจีธรรมปิธรรมมรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะโสอธิหุโตยัมบุษเสเถปริวันาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญยมโหสมาธินาเตนะสมมีนสมะทินจธรรมปิธรรมมีรัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะโสอธิหุโต เยปุกะลาอาราสัตังปัสสทธาจัตตาริเอตานิโยคานิหุนติเตระกินายสุขตาสสาวกเเอเตสุทินานิมหพลานิธรรมปิสังเฮราตนังั่นิตังเอเตนะสัจเจนะโสติหูโตเยสุปยุตัมนาสะทันินานิกามิโนกตรมัสสะสนมิเตปฏิปต้ามังวิไคหะลาธาโมทานิติปุติปุติงพุชมานายธรรมปิสังเฮราตนะงังปนีตังเอเตนะสัจเจนะโสติหูโต ขีนางปุรนนานางนาวังนาทีสัม,มวาวังวิราตาจิตายติเกภาวาสมิงเดขีนาพิชาเอเวดนิชันธานิพันติธิรายาธายัมปฏิโพอิเดมปิสังเฮรัตนังปณีทังเอเทนะสัจเจนะสวัติโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหสาวค อาต้าเวชิตังสัยโอยะเชงอิตรราปชาอาตัดทันทัสสปุสสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนาคเนปุณามาโรสหพระมนาชิตังอาปะชิตังกายรัตัทธารภาษาชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสรุทธสูตร พาสิตามิทางเตนะภะกะวตาชนะตาปัสตาระหัตาสมมาสัมพุทเทนะเอธะตุมเฮมะอโมโนสเวนะมาปรมะปรายมะอิติกิรายมะปิติปิตากสัมปทาเนนะมาตากะเหโตมานายะกะเหนะมาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐิเนชานักันติยามะพะพะโรปตายะมะสมโนโนคารุยะธาตุเมเฮอาตนาวัชะนายาธาอิเมธามะกุศลัยเมธามะสาวัชาิเมธามะวิญโยคาระหิตา อิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหปะชาเหยะยธาญาธาตุเมเหอัตนาวัชนาญะธาอิเมธรรมากุศลายเมธรรมาอนับชาอิเมธรรมาวินิสาศธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหโอปสัมปชาวิหารญะธาติ บทที่15บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตามะปมายงชรูปานิตาสานสันติตานายตั้งพยัยมมรเนเปฆมา,มานโนปุญญานิกย,ยิราทายสัสุข้าวหานิออปนิยติชีวิตามะปมะยังชรูปานิตาสานสันติตาานตั้งพยัยมมรณนเปฆมาโนโลกามิสังปะชัยสันติเปโค โยระกัเยนะสังยโมวัจยาอุระเจระสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวะมโนปะกโรติปุญญังธรรมโมหเวเรธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหะติเอสานิสังโซธรรมเเสุจิเนนะทุกขติงกัจติธรรมจารีสัพเพสังขารานิตจติยะราปัญญยปัสสติอานิพินทารีโลกเฆสามะโคอิสุทิยาสัพเพสังฆารุกขคติยะราปัญญยปัสสติอานิพินทารีโลกเฆสามะโคอิสุทิยา สะเบระมะนัตตาติยาระปัญญาปัสสติอาธิปินทิทีโลกเสามะโควิโสติยาบทที่สิบหกบทสวดอปันกัตชาดกอปันกัตหานามเกะทุติยังอหโหระกิกาเอตัดันยยาเมธาเวตังคันให้ปันกัง พระองค์เหสันนัญติประพัฒนิวานิจาอระมุขเกตรยานิมนุสสะวิยะตาชีตาเนตังข้สันนังเกม่งเนตังสันนัมุตระมังเนตังสันนัญมากรรมสัพโรฆาภวุจติโยจะพุทธันจะรับมันจะสังหันจะสันนังคัตโตจะตริอริยสัจจานิสัมปัญญายปัสสติถูกขังถูกขสมุปะทังถูกขสาจติกมังอริยัจะอาจทังขีขังถูกโคปสษมาฆามินังเอตังข้อสันนังเกม่งเอตังสันนัมุตระมังเอตังสันนัญมากรรมสัพโรฆาภวุจติ บทที่17บทสวดพระเทกรัตะคาถาอาตีตังนานาวะคามียนาปฏิกังคอ์อนาคตังโวคนไม่ควรกำเนงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรวุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะฮินัน,ปปน,นตังอปตันเจอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นน่าลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนายังไม่ถึงปัจจุป,ปัน,นันจโยธรรมตถาทัตถาวิปสัสสติอสังเหรังสังโกป,ปังตังวิทามะนุพโรหิเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ก้อนแกนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนือให้ปรูงโปรงเถิดอาเชว่ากิจจมาตปังก็จัญญมรัอังสุเอพึงทําความเพียรเสียในวันนี้นแหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาอิโนสังครันเตนามหาเซเนนามาเจนะเราว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเซนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวีหาริมาตาปิงอหุรต,ตามาตันทิทังตังเวภะเทกรัตโตติสันโตจิกเตมุนีเตรามุนีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดขิคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยบะกราชนีแลน บทที่18บทสวสดพินหัปัจเจเวคณะปาฐะชราธรรมโมีชรานาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมนาจะล่วงห้นความแก่ไปไม่ได้พระาธิธรรมโมหีพระาธินานติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมนาจะลุวงห้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมีมรณะนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมนาจะล่วงห้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปปเยหิมนาเปหินาาภวินาภวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องมัดวักจกของรัาของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กามสกุลีกามรายญโยกามโยนิกามาพันธุกามาปฏิสารโนเรามีกามเป็นของของตนมีกามเป็นทุกข์ให้ผลมีกามเป็นแดนเกิดมีกามเป็นทุติยามีกามเป็นเพึ่งอาศัยยังกามกเรศามีกเรียนังวาปะปะกังวาตัสสะธาญโยกามเรศามีเราทำกามนันไว้ให้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นนายาตหรือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเสืบไปเอวังอามิเหภินนะครับปัจเจเวกขิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่19บทสวดเทวตาอุยโยชรคาถา ทุคาปตาจะนทุขาพยาปตาจนนพยาโสกปตาจนนโสกหุนตุสเพปีปานิโนเอตาวตะจามิสัมปตังปุญญาสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาฐานั่งฐานทันตุสัทธายสีลังรักันตุสพพธาภาวนาปิรตาหุนตุขัชนตุเทวตาคตาสัเพพุทธาพลปตาปเจกานั่นจะยังพลังรหันตานั่นจะเตเจนารักังบันธามิสัมโส บทที่20บทสวดเทวต,ตาปฏิทนานคาถาฮัทธรมยังปฏิทนานคาถาเยพนามสเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีธูปเอกเรปุริคเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนน่าผูวันตูปูชิตาโสทิงคโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราชมาชาณวกาจพิกฆวสารามิกาธนปฏิปสกคามาเจริสานิขมาจิสราสปานุตทาสุขิตาผู้วันตูเตชลาภูชาเยปิจะานัสสัมภวาสังเสธาชาตาอารโอบปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสะเพปิทุกสากาโรนตูสังขยังธาตุเจรังสตังธโมธรรมธราจักบุคลาสังโฆหตูสมะค วอัทเยจาหิตายจะอาอเมรตัตุสัตโโมสเพ,พปีธรรมจารีโนวติงสัมปาปุเนยามาธรรมเอริยประเวทิเตบทที่21บ,บทสวดสภปฏเตธานะคาถาอัานธรรมยังปาเธานาคา,ารายอพนามะเซ ปัญญาสีทธานิกาสัยนัญญาณิกตานิเมตสันจะพกินโหุสัตานันดาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หัางมาตาปิดาทรโยดิท่าเมจจะดิท่าว่าอันเยมาชัตเวริโนสัตตติทันติโลกะสมิงเตภูมาจาุโยนิกาวัญเจ็ ปัญเจกาจารุโอการาสังสารันตภาวะภเวยาทั้งเยปฏิธานะเมอนุโมทันตุตเอสยังเยจิมังนภะชานันติเทวเดสังมิเวทะยงมายาดินนานาปญญางอนุโมทนาหูโตนะสเพสัสาตาสราหุนตูอเวราสุขชีวินโนเขมาปะทานจปะปะปนตุตเตสสาชิสชะตังสุภาโอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วหรือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคนมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นตนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและไม่เวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิสีมีขั้นห้าแล้ขั้นหนึ่งแล้ขั้นสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและวกใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้สมบุ์ของข้าพเจ้าแล้วเพราะสัตว์เหล่านั้นจงอนโมรานาทานเองเถิดก็สัตว์ แก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทน,นาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งผัวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทานกรเซมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสํเาเร็จเถินด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและประคถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมทนาแล้วโปรโดนวยพรยให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพรีพินาศโดยมูลและนิธิสมเด็จพระยานสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถา ต่างๆและ <c oughs> ขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสาเร,ร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ